พี่อัดคลิปก่อน
เออเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าโดดหลบเขายะโถ เอ้าเอ้าเอ้าพลาด ปั๊บ
อ๋อไม่สวยแล้วไง
อ้าวโดดหลบเดโดดหลบเด
เอาบอกไปเลย เออเหี้ย
นี่มันจบตั้งนานแล้วเนี่ยมึงรู้ป่ะเนี่ยเฮียกูเล่นต่อกับมึงเลยน่ะ มันเป็นคู่ที่แบบเดือดเลย อ่าอ่า อะไร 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 อ่าโดดหลบโดดหลบ ปั๊บปั๊บอ่าโดนอะไรกู
แตงอันนี้ยุบปะ
ยุบครับ
แล้ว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 พี่เอามาจากไหน
มันด่าไอ้ปองอะมันด่าไอ้ปองถอยถอยถอย มึงยังถอยอยู่ดูดูยังถอยอยู่เลยหนู ด่าคนนู้นนี้เขาอีกสามตัวมึงอะดูบ้างเขาจ๊ะ อ้าวกูแหลกแล้วกู
แต่เรื่องโรงพยาบาลมันไม่ใช่อ่ะพี่
โอ้ยกูชนะใสๆอ่ะแบบชนะใสๆต่อให้ด้วยยี่สิบตัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยต่อให้ยังแพ้เมื่อกี้ร้องเขาว่าเขาว่า
ให้มันไปดู
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
มันเอา เอาเงินอะมาเล่นแต่เกมพี่
เมย์เขาบอกอะไรวะถ้าสามสิบตัวก็ถ้าสามสิบตัวมันก็เสียเปรียบเลยบอกเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยต่อให้อีกด้วยเนี่ยจบได้หนูรหัสด้วยรหัสด้วยหนู จบแล้วเนี่ยนี่เกินสามสิบตัวเลยเนี่ย นี่นี่นี่ผมเล่นแบบธรรมดาเลยรู้ป่ะเนี่ย อันนี้ผมเล่นเดินเดินชนธรรมดาเลยนะ
เฮ้ยอย่าฟันนี่นายมันเสียงอ่ะ ลอง หูฟัง
ลงลงคลิปนั้นเนี่ยคลิปนี้
โอ้ท็อกมันเสียง